ก่อนจะไปรับชมคลิป ขอคนละ1ไลค์และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Avocadog ด้วยนะครับ นกกระทาทุ่ง ตัวผู้ แถบตาดำเชื่อมกับแถบหนวดสีดำที่ด้านข้างลำคอ แก้มและคอขาว กระหม่อมและท้ายทอยสีน้ำตาลแดงตรงกลางน้ำตาลดำ ขนคลุมสะบักน้ำตาลแดง ปีกมีจุดขาวแกมเหลืองกระจาย หลังตอนล่างมีลายขวางสีขาว แอและท้องมีจุดใหญ่สีขาวสลับดำ ขาและตีนออกแดง ตัวเมีย สีน้ำตาล อกและท้องมีลายขวางน้ำตาลสลับดำ ถิ่นอาศัยในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ป่าเต็งรัง ทุ่งหญ้า พื้นที่เกษตรกรรมเปิดโล่ง ที่ราบถึงความสูง 1,500 เมตร เช่น บริเวณทุ่งแสลงหลวง ทุ่งนางพญาด้านจังหวัดเพชรบูรณ์ ป่าสนเขาและทุ่งหญ้าในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ทุ่งหญ้าบริเวณหน้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เป็นยังไงกันบ้างครับ ขอบคุณที่รับชมคลิป ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Jungle.